สวัสดีค่ะ ป้าแก้ว Channel ค่ะ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดกระดิ่งและกดแชร์ให้ด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วนะคะกับป้าแก้ว Channel วันนี้ดิฉันมีเรื่องมาเล่าให้ฟัง คือเมื่อคืนหรือเปล่า เข้าไปในกลุ่มขาเผือกนะคะ กลุ่ม <coughs> ขวัญใจของดิฉัน ก็ไปเจอคอมเมนต์โพสต์หนึ่งบอกว่า มีฝรั่งมาอาศัยอยู่ในประเทศไทยก็คือจังหวัดอุดรนะคะ 4 ปีหรือกี่ปีนี่แหละดิฉันจำไม่ได้ 4 ปีหรือ 8 ปีนี่แหละนะคะ แล้วทีนี้ก็เลยมีการแชทนะคะ พูดคุยกันผ่านออนไลน์หรืออะไรสักอย่าง แล้วก็ส่งรูปให้กันไปมาไม่เคยเปิดกล้องนะคะ แล้วเธอเข้ามาโพสต์ถามว่า จะไปเจอกับผู้ชายคนนี้ในอีก 2 วันข้างหน้า ผู้ชายคนนี้เป็นสามีใครไหมหรือใครคุยด้วยหรือเปล่านะคะ เพราะผู้ชายคนนี้อาศัยอยู่ที่จังหวัดอุดร ก็จะมีหลายๆคอมเมนต์นะคะ มาบอกว่า เฮ้ย ฝรั่งอยู่เมืองไทยแถมอยู่อุดรด้วย มันจะโสดจริงเหรอ มันน่าจะมีเมียแล้วนะ แอบเมียมาแอบซ้ำคนอื่นหรือเปล่า หรือว่าจะโดนหลอกงี้หรือเปล่า หลอกกินฟรีหรือเปล่า หรืออะไรอย่างนั้นอย่างนี้ก็มีหลายๆคอมเมนต์บางคอมเมนต์ก็บอกก็ไปเจอนะคะในส่วนตัวของดิฉันขอเล่าในมุมของดิฉันนะคะ คือการที่ฝรั่งมาอยู่อุดรเนี่ย จะด้วยวีซ่าแต่งงาน วีซ่าท่องเที่ยว หรือว่าวีซ่าเกษียณนะคะ ก็คือมาสามารถมาอยู่อุดรได้ แล้วก็ไม่จำเป็นว่าเขาจะต้องแต่งงานนะคะ เคยมีเพื่อนของแฟนเพื่อนดิฉันอีกทีหนึ่งนะคะ คือเขาเป็นฝรั่งแต่งงานกับเพื่อนดิฉัน แล้วทีนี้เขาก็มีเพื่อนเป็นชาวฝรั่ง ก็เลยพอเกษียณเขาก็เลยย้ายมาอยู่จังหวัดอุดรนะคะ แล้วทีนี้ฝรั่งคนนี้มาด้วยวีซ่าเกษียณนะคะ แล้วก็เขาก็สามารถอยู่ได้นะคะ ทุกๆ 3 เดือนเขาก็จะออกไปลาวหรือไปประเทศข้างเคียงนะคะ แล้วเขาก็จะกลับเข้ามาใหม่ แล้วก็จะมีเงินยื่นอะไรแบบเนี้ย แล้วสรุปว่าเขาไม่มีเมีย แต่เขาจะแชทคุยกับผู้หญิงไปเรื่อยๆนะคะ หรือบางทีก็จะไป ไปเจอผู้หญิงตามสถานที่ต่างๆแล้วก็จะนัดคุยกันนะคะเขาไม่เอาใครเป็นตัวเป็นตนถ้าคบกันได้แป๊บๆสุดท้ายที่ที่ฉันเห็นผู้หญิงก็เดี๋ยวเที่ยวมาอาทิตย์นึงเที่ยวไปเที่ยวมาอยู่ได้ ไม่เกิน3 เดือนบางคนก็อยู่ได้เป็นปีแล้วก็เลิกล้างกันไปเพราะว่า เขาไม่เปย์ผู้หญิงค่ะ แต่ถ้ามาอยู่กับเขาเขาก็ จะจ่ายค่านู่นค่านี่หมายถึงค่ากินอยู่ค่าใช้ภายในบ้านนะคะแต่ เขาไม่ให้เงินเธอใช้นะคะถ้าเธอมีงานทำคุณก็ทำงานของคุณไปแล้วตอนเย็นก็กลับมาอยู่ด้วยกันก็จะมีกับข้าวมีอาหารมีที่พักให้คุณ แต่ไม่ให้เงินคุณใช้นะคะไม่มีการที่จะหยิบยื่นเงินทองช่วยเหลือผู้หญิงเวลาที่เขาเดือดร้อนนะคะแล้วก็ ต่อให้ผู้หญิงกราบอ้อนวอนขอให้เขาช่วยเพราะว่าครอบครัวมีปัญหาตอนนี้อยากจะใช้เงินเขาก็ไม่ช่วยเขาบอกไม่ใช่หน้าที่ของเขานะคะ และผู้หญิงเหล่านั้น ก็ ค่อยๆหายไปทีละคนแต่ก็จะมีเข้ามาเรื่อยๆจะมีผู้หญิงหน้าใหม่ๆเข้ามาเรื่อยๆอันนี้ก็คืออีกกรณีหนึ่ง และอีกกรณีหนึ่งก็คือเข้ามาด้วยวีซ่าท่องเที่ยวนะคะวีซ่าท่องเที่ยวพอหมด90วันเขาก็จะออกไปประเทศ ข้างเคียงนะคะแล้วเขาก็จะเช่าบ้านอยู่ที่อุดรนะคะแล้วก็เช่าบ้านอยู่ที่ลาว นะคะเขาก็จะทำอย่างนี้พอครบกำหนด วีซ่าท่องเที่ยวหมดเขาก็จะไปประเทศลาวนะคะเสร็จแล้วเขาก็จะกลับเข้ามาอีกเขาจะทำแบบนี้เรื่อยๆเขาจะเช่าบ้าน2ที่ไว้นะคะทั้งประเทศไทยแล้วก็ประเทศลาวขออภัยที่ พาดพิงประเทศเพื่อนบ้านนะคะอันนี้มันไม่ได้ส่งผลเสียอะไรแต่ฝรั่งคนนี้ก็คือ ไม่เอาผู้หญิงจริงจังเหมือนกัน แต่ว่าเวลาไปกินไปเที่ยวไปอะไรเลี้ยงเหล้าเลี้ยงอะไรอย่างเงี้ยเขาก็โอเคแต่เขาไม่เอาใครจริงจังนะคะคือถ้าใครอยากมาอยู่กับเขาก็มาอยู่ นะอยากจะไปก็ไปแต่เขาไม่มีการช่วยเหลือใดๆทั้งสิ้น นะคะ และอีกกรณีคือหนึ่งคือ เมียเผลอแล้วเจอกัน กรณีนี้คุณระวังดีๆนะ เกิดการตบตีกันมามิใช่น้อยนะคะและ โอเคถ้าในช่วงแรกๆคุณไม่รู้ว่าเขา มีเมียมีครอบครัวแล้วโอเค ก็ว่าไปอย่างพอไปเจอกันแล้วและคุณสืบได้ว่าเขามีลูกมีเมียแล้วคุณต้องถอยนะคะ คุณต้องถอยเพราะว่า มันเป็นสามัญสำนึกพื้นฐานที่เราจะไม่ทำให้ครอบครัวของคนใดคนหนึ่งแตกแยกแต่ถ้าคุณยังดึงดันอยู่ เชื่อเถอะค่ะเขาไม่เลือกคุณหรอกยังไงเขาก็ต้องเลือกเอาลูกเอาเมียเขาเขาไม่ทิ้งลูกทิ้งเมียเขามาเอาคุณแน่นอนนะคะก็จะ หลอกมีความสัมพันธ์ไปวันๆหนึ่งหลอกใช้คำหวานกับคุณไปวันๆและคุณลองสังเกตนะเขาไม่เปย์คุณหรอกเขาไม่ให้เงินคุณใช้หรอกนะ อย่างน้อยๆอย่างมากก็ซื้อของเล็กๆน้อยๆให้แต่ถ้าคุณอยากได้ทองหรือว่าอยากได้มือถือหรือของมีค่าเขาไม่ซื้อให้แน่นอนนะคะ ลองดูนะคะว่าดิฉันพูดจริงไหม อันนี้ก็คือเป็นอีกตัวอย่างหนึ่งที่ประสบการณ์ตรงที่ดิฉันเจอมานะคะ มัน ไม่แปลกหรอกค่ะที่ฝรั่งที่มาอยู่อุดร หรือมาอยู่ต่างจังหวัดหรืออยู่เชียงใหม่ก็ตาม เขาอยู่แบบโสดนะคะมาด้วยวีซ่าได้2ประเภทคือวีซ่าท่องเที่ยวแล้วก็วีซ่า3ประเภทวีซ่าแต่งงานวีซ่าท่องเที่ยวแล้วก็วีซ่าเกษียณนะคะสามารถเข้ามาอยู่ในเมืองไทยได้นานๆเพราะว่า บ้านเราเปิดโอกาสนะคะแล้วเขาก็สามารถจะซิกแซกไปประเทศนู้นแล้วก็กลับเข้ามา ได้นะคะไม่ยากเลย เพราะฉะนั้นเรื่องวีซ่าก็ตกไปแต่เรื่องว่า เขา มาหลอกให้น้ำแตกและแยกทางอันนี้เป็นไปได้สูงนะคะถ้าเขาจะคิดจริงจังคุณ ตัดช้อยนี้ไปเลยนะก็ลองไปเจอกันแล้วกันนะ ไม่จำเป็นว่าจะต้องเปิดกล้องเปิดอะไรโอเคในกรณีเนี้ยถ้าเขานัดคุณอีก2วันเจอกันไปเจอโลดนะคะไปเจอเลยแล้วก็เรียบๆเคียงทางก็โอเคในเดทแรกเขาไม่ชวนคุณไปนอนด้วยหรอกนะแล้วต่อมาถ้าเจอกันเรื่องอะไรกันก็ลอง เรียบๆเคียงๆไปบ้านเขาดูนะคะ ถ้าสมมุติว่า โอเคเขาไม่มีครอบครัว ก็จะเป็นอีกกรณีหนึ่งนะคะกรณี1 2แล้วน้อยมากที่ ก็ไม่แน่เหมือนกันถ้าเขาเป็นเนื้อคู่คุณเขาอาจจะจริงจัง นะคะ เหมือนพรหมลิขิตชะตาต้องกันก็เลยอยู่ด้วยกันแต่อย่าลืมว่าฝรั่งที่อยู่ประเทศไทยนาน มันเคี่ยวนะคะแล้วเขารู้ว่า ผู้หญิงไทยต้องการอะไรแบบไหนนะคะต้องการเงินต้องการอะไร คือมันรู้มากรู้มากในที่นี้ก็คือรู้ว่าคนไทยเป็นยังไง นิสัยคนไทยเป็นยังไงผู้หญิงไทยต้องการฝรั่งเยอะ นะคะเขาจะคิดอย่างนี้คือเขาหลงตัวเองว่า ฉันเป็นฝรั่งฉันเป็นฝรั่งผู้หญิงไทยจะต้องมาเอาฉัน จะต้องเห็นฉันเป็นพระเจ้าฉันจะดูดี ไม่เลยอะนะ แต่ฝรั่งหลายๆคนก็คิดอย่างนี้จริงๆนะ เอาล่ะ <laughs> ดิฉันก็ขอจบ คลิปนี้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ขอบคุณ กลุ่มขาเผือกนะคะ ขอบคุณน้องฟ้าขอบคุณสมาชิกในกลุ่มนั้น สวัสดีค่ะ
ขอบคุณที่ชมจนจบค่ะ